รุ่นอะไรราคาเท่าไหร่บอกไปเลย
มา คันนี้นะคะเป็น Honda CR-V เครื่อง สองพัน นะคะ ตัวนี้บอกได้คำเดียวเลยว่า
อ้อ
ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้เต็มฟรีดาวน์เดี๋ยวพาดูสภาพรอบนอกนิดนึงเนาะ
มา เป็นยังไงบ้าง
ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ
สวยนะรุ่นนี้น่าเล่นนะน้องอ้อม
น่าเล่นพี่คือกว้าง
น่าใช้น่าใช้
ยางเยิง Bridgestone นะคะ โครเมียมตัดขอบ
สวย
สวยพี่
คือ CRV เนี่ยมันต้องบอกก่อนว่ามันต้องมันเป็นรถที่พรีเมียมสำหรับเมื่อก่อนหลักล้าน
ถูกต้องพี่
นะคะแล้วทุกอย่างที่เขาตัดโครเมียมเนี่ยบ่งบอกถึงความหรูหรา
ใช่แล้ว
บ่งบอกถึงความหรูหราของตัว CRV ของเขานะคะเมื่อก่อนราคาหลักล้านแน่นอนลูกค้าค่ะตอนนี้เราเอื้อมจับได้แล้ว
ค่ะ อืม เอื้อมจับได้
นะคะราคาแค่พอเราเอื้อมพอเนาะ
ใช
ยัง่ อันนี้ก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณแค่ หกพัน กว่าบาท
ถูกต้องค่ะพี่
ลูกค้าได้คุณได้ CRV ไปขับนะนุ้ยบอกเลยว่า
อืม
หรูมากนะ
ค่ะ
อ่ะมาดูด้านท้ายกันนิดนึงสวยงามจริงๆ
มาดูด้าน สวยงามที่มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟบงไฟเบรกมีนี่ ตัดขอบโครเมียมเช่นเดียวกัน CRV บอกวนบอกรุ่น
ใช่ตัวนี้นะคะมีบันไดข้างให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีสเกิร์ตท้ายสเกิร์ตหลัง นะ
เซ็นเซอร์สี่จุดนะคะ
ใช่มากับสปอยเลอร์ด้วยอ้อม
ใช่พี่
สปอยเลอร์ก็มาพร้อมแล้วครบทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยว
อ่ะมาย้อนแสงเดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้างในเลยละกันเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในข้างในเลยแล้วกันเนาะ
อ่ะไปปีของเขานะคะก็คือปีที่มันค่อนข้างลึกนิดนึงเนาะสภาพก็เป็นไปตามปีแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยก่อนออกเนี่ยเราจะมีการบิ้วหรือว่าขัด
อ่า อ่า
เคลือบสีให้ทุกอย่างนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะตรงนี้นะแต่ว่าเราให้ดูว่าเอ้ยมันจะอาจจะมีร่องรอยนิดนึงเพราะว่าด้วยจากสภาพปีที่ค่อนข้างลึก
กิฟ อ่า อ่า
นะโอเค
ใช่ ก็อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพาให้ดูด้านในเนาะ ในส่วนของตัวด้านในรถนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ เรื่องของเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มีไหมครบนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วตัวนี้เห็นป้าว่าตัวเกียร์ของเขามันก็จะเหมือนตัววากอน ตัวพวกรถวากอนรถรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ที่ตัวเกียร์เขาจะอยู่ประมาณนี้ใช่ดูหรูรูแพงพี่
คือดูหรูดูแพงนะน้องอ้อม
คือที่วางคงวางของวางแก้วน้ำวางของเนี่ยคือเขามีมาให้แบบหมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วดูที่นงที่นั่งพี่ คือขนาดคนขับเองไม่ยังมีที่วางแขนเลย
อ่า ใช่
อ่ะเห็นไหม
นะคะ
เนี่ยมีมาให้
เบาะเป็นยังไงบ้างน้องอ้อม
เบาะคือแน่นเปี้ยพี่
เบาะตัวเนี้ยน้องอ้อมข้างๆเขาเนี่ย
อืม
เขาเป็นเหมือนเบาะทรงที่โอบกับตัวเข้าไปนะเนี่ย
ใช่ ใช่พี่
นะปีกปีกทั้งสองข้างมันโอบตัวเรานั่งด้วยสรีระนะคะ
ถูกต้องนะคะ ใช้งานได้ทุกอย่างนะ คือแบบ เออเราก็มองว่า
ใช่
เฮ้ย สภาพคือดีมาก
อ่าเบาะนะจ๊ะสามารถพับได้เป็นที่วางแขนได้นะคะแก้วน้ำสองใบเนาะแล้วก็เบาะเนี่ยดูนะเขาเป็นชั้นๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เบาะเขาดูดีมากลูกค้าขาดูนะสภาพพื้นทุกอย่าง ยังใช้งานได้ตามปกติไม่มีร่องรอยของแบบว่าเอ้ยมันดูแล้วมันพังหรือว่าเสียอ่ะแล้วที่สำคัญเดี๋ยวให้ดูก่อนเพราะข้างหน้าอาจจะดูไม่เห็นมองเห็นหรือเปล่ากล้องไม่แน่ใจนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ โอเคมาเลย
นี่ ช่องเก็บของเขาดูหรูหรามากลูกค้าค่ะนะคะแล้วที่สำคัญไม่เป็นที่เกะกะนะ
ครับผม อืม
นี่
อืม
ที่ชาร์จแบตนะคะหรือว่า
ที่ชาร์จแบตโอ้โห
เอ ยู เอ็กซ์ นะทุกอย่างอยู่ในนี้ไม่ใช้คุณก็ปิดค่ะ
อืม โอ้โห
นะคะถ้าคุณจะใช้คุณก็เปิดออกมาสำหรับวันนี้น้องอ้อมกับน้องนุ้ยนะคะขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเจอกันบ่ายสองรอบต่อไปนะจ๊ะจะเป็นรถอะไรรอลุ้นกันดูแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้ว สวัสดีค่ะบ๊ายบาย